มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย โดยการสนับสนุนของ iNet สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เสนอ ไซเบอร์คิด ตอน ภัยอันตรายจากเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม
เอาล่ะ ครูจะให้พวกเธอใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลเกี่ยวกับรายงาน และท้ายชั่วโมงครูจะเข้ามาตรวจ อย่าเสียงดังนะ
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เฮ้ยว่าไงนุ๊บทำอะไรอยู่
เปล่า เรานั่งดูเว็บไซต์ของโรงเรียนน่ะ
เรามีอะไรเด็ดๆให้นายดู เดี๋ยวนายเห็นนี่รับรองอึ้งแน่
จะดีเหรอ
โทษโทษโทษนี่เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดูรับรอง
หยุดก่อน อ่ะฮะ เดี๋ยวนะครับ นายสองคนกำลังเสี่ยงกับภัยออนไลน์นะครับ
ใช่ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอิจฉานี่
ผมคือไซเบอร์คิดนะครับ มาเพื่อปกป้องทุกคนจากความเสี่ยงภัยออนไลน์นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ
อย่ามาคูกันซะให้ยาก คนจะเล่นซะอย่างมีอะไรเปล่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาละ ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังกันแล้วก็ จะลองดูก็ได้นะ ถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับ จะเปิดเว็บต่อ หรือจะรีบปิดล่ะครับ เอาละ มาดูกันเลย สมมุติว่าถ้าเราไม่รีบปิด อะไรจะเกิดขึ้น เอาเลยนายแจ็ค เราเตือนนายแล้วนะ
เออ
เป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะ
เออ
เฮ้อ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 
โอ้ เว้ออะไรน่ะ
แย่แล้วไงเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยครูมาแล้ว
นั่นไงว่าแล้ว
แย่แล้วทำไงด
ทำไงดีทำไงดี
เชียีว
ทำไงด
ทำไงดีทำ
นึก
ี
ไงดีทำไงดี
แล้วว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย
ทำไงดีทำไงดีโอ
ทำไงดีทำไงดีทำไง้ดีทำไงดีทำไงดี
ย
เป็นยังไงล่ะ เตือนแล้วนะ เว็บลามกเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพวกโฆษณาที่เป็นพวก adware spyware แถมมาด้วยเสมอๆ ทีนี้เมื่อไหร่ที่ต่อเน็ต เว็บโฆษณาพวกเนี้ยก็จะเด้งขึ้นมาให้เราดู ชนิดที่คลิกปิดไม่ทันเลยแหละเพื่อนๆ เว็บลามกอ่ะเป็นเว็บสำหรับผู้ใหญ่เพื่อขายซีดีลามก อุปกรณ์ทางเพศ บริการทางเพศ ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆ เว็บการพนัน เว็บหมิ่นเบื้องสูง เว็บที่นำเสนอภาพความรุนแรง ไม่เหมาะสมต่างๆ มีอีกมาก เด็กๆต้องรู้จักเลือกที่จะเข้าเว็บที่มีประโยชน์นะครับ
อ้าวอ้าวนี่พวกเธอนั่งคุยอะไรกันน่ะ ให้หารายงานน่ะเสร็จกันแล้วเหรอ
ไม่
เจ้าพวกนี้นี่อะไรกันนักกันหนานะ
จะอือ
โอ้ยเหรอ
พวกเธอมันนี่เดี๋ยวนี้ หนอยเธอกล้ามากเลยนะที่ทำอย่างนี้ในชั่วโมงเรียน
อืมผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
เออผมจะไม่เปิดเว็บโป้แล้วครับ
ผมจะไม่เปิดเว็บโปอีกแล้วครับ
ทีหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
นี่แหละนะ เว็บพวกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเปิดเครื่องใหม่สักกี่ครั้ง มันก็จะสามารถโผล่มาได้ทุกครั้ง ตราบเท่าที่เรายังไม่เอาโปรแกรมฆ่าแอดแวร์หรือสปายแวร์มาจัดการ เตือนแล้วไม่ฟังอย่างเงี้ย เรียกว่าโชคสองชั้นแท้ๆเลย ทั้งเจ็บทั้งอายเลยนะเนี่ย อือ
<laughs>